สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งก่อนอื่นก็ขออภัยทุกคนก่อนเลยนะครับที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ คือน่าจะ เจ็ด เดือนเต็มๆที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปอะไรเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ เลยนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยก็คือลืมครับคือแบบไม่ได้เข้าไปเช็คข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ เลยพอเข้าไปเช็คดูเอ้าคือแบบมาสองตอนแล้วตอนใหม่ก็มาทวนความจำกันสักนิดนะครับผมจากที่หายไปเนิ่นนานซึ่งแบล็คโคลเวอร์ในตอนนี้ทุกคนก็ได้มารวมกันที่เมืองหลวงของอาณาจักรโคเวอร์นะครับเพื่อเข้าต่อสู้กับลูเซียสที่สามารถเปลี่ยนคนให้กลายเป็นทาสตัวเองได้สามารถแยกร่างตัวเองออกมาได้ซึ่งมันก็แข็งแกร่งมากๆแต่ทว่าทางฝั่งอัศวินเวทมนต์โดยเฉพาะกลุ่มกระทิงดำแอสตาเนี่ยก็ได้ทำการแชร์พลัง anti เวทมนต์ของตัวเองให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับทำให้ทุกคนมีพลัง anti เวทมนต์เพื่อใช้ในการต่อสู้นั่นเองส่วนแอสตากับยูโน่เนี่ยก็ร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับลูเซียที่เป็นร่างหลักเปิดมาตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างที่แอสตากับยูโน่กำลังไล่ต้อนโจมตีใส่ลูเซียสก็ได้เกิดแผ่นดินไหวที่พระราชวังนะครับซึ่งพระราชาเนี่ยก็แตกตื่นเลยว่าปราสาทของฉันมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนโปรดรักษาชีวิตฉันไว้ด้วยและตอนนี้เราก็จะเห็นเมืองทั้งเมืองเนี่ยกำลังลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็มีแบบเออม่านฟ้าเปิดแล้วก็เหมือนเป็นรากไม้แสงอะไรแบบนี้หย่อนลงมาซึ่งแอสตาที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้บอกยูโน่นะครับว่ามีคนเจ๋งๆที่ประเทศฮิโนคุนิได้บอกเขามาว่าเพื่อที่จะทำให้อุดมคติของตัวเองเป็นจริงลูเซียสกำลังจะใช้เวทมนต์ขั้นสูงสุดบนน่านฟ้าอันห่างไกลคือเหมือนตอนนี้เจ้าลูเซียสเนี่ยมันกำลังดึงเวทมนต์จากแบบน่านฟ้าอันห่างไกลมาจากไหนไม่รู้นะครับผมมาเป็นพลังให้กับตัวเองในการต่อสู้ซึ่งทุกคนที่เห็นเมืองกำลังลอยขึ้นฟ้าเนี่ยก็ตกใจกับทิวทัศน์ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับทิวทัศน์นี้มันอะไรกันอย่างกับวันสิ้นโลกถึงจะน่าเจ็บใจแต่ว่าก็เหมือนเป็นภาพวาดเลยนะเนี่ยยังไงซะพวกเราเนี่ยก็ต้องปกป้องประเทศยังตายไม่ได้เด็ดขาดต้องรีบไปหาร่างต้นแล้วก็หยุดมันแล้วก็ได้มี flashback ถึงคำพูดของเรียวยะนะครับที่ได้บอกกับแอสตาว่าลูเซียสเป็นตัวอันตรายสองคนเท่านั้นที่จะสามารถหยุดลูเซียสได้และสองคนนั้นก็คือและแอสตาก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าฉันกับนายไงยูโน่และตอนนี้แอสตากับยูโน่เนี่ยก็พยายามเข้าไปหาร่างต้นของลูเซียสเพื่อจัดการร่างต้นเพราะว่าตอนนี้ที่มันต่อสู้อยู่มีแต่ร่างแยกทั้งนั้นนะครับแค่ร่างแยกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือแข็งแกร่งระดับหัวหน้าหน่วยสู้ไม่ได้แล้วแต่มันมีร่างแยกแบบหลายตัวมากแอสตากับยูโน่เลยคิดว่าต้องกำจัดร่างต้นสถานเดียวถ้าเกิดว่ากำจัดร่างแยกไปก็เปล่าประโยชน์แต่ถ้าว่าลูเซียสร่างแยกก็ได้บอกว่าใครจะปล่อยให้ไปกำจัดร่างตนได้ง่ายๆกันล่ะและร่างแยกของลูเซียสประมาณสามตัวเนี่ยก็ได้เข้ามาพยายามโจมตีใส่แอสตากับยูโน่แต่ทว่าในตอนนั้นเองกองกำลังเสริมหน่วยกระทิงดำเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยแอสตากับยูโน่ ฝ่าฟันร่างแยกไปนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกกันว่าบอกแล้วไงว่าแอสตาคุงน่ะชอบล้ำหน้าไปก่อนทุกทีเลยแต่ว่าตรงนี้น่ะปล่อยให้พวกฉันเป็นคนจัดการเองพวกนายน่ะล่วงหน้าไปก่อนได้เลยและตอนนี้เราก็จะเห็นกระทิงดำทุกคนเนี่ยได้โผล่มานะครับผมแล้วก็ต่อสู้กับร่างแยกลูเซียสเพื่อเปิดทางให้แอสตากับยูโนไปหาร่างหลักของลูเซียสให้ได้นั่นเองเพราะว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่จะสามารถจัดการลูเซียสได้จะเอาพลังเนี่ยมาเสียกับพวกร่างแยกไม่ได้เก็บพลังไปต่อสู้กับลูเซียสในร่างหลักนะครับส่วนร่างแยกเหล่ากระทิงดำแล้วก็อัศวินเวทมนต์ทุกคนหัวหน้าหน่วยต่างๆเนี่ยจะเป็นคนเปิดทางให้เองแล้วก็จบไปนะครับสำหรับแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แบล็คโคลเวอร์ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะเปิดมาทางด้านฝั่งของเมเลโอเลโอนานะครับผมที่ได้ต่อสู้กับมอริสซึ่งตอนนี้เหล่าทหารของเมเลโอนาเนี่ยก็ถูกเมเลโอนาแผดเผาไปนะครับผมเป็นเหมือนกำลังเสริมยอมตายเพื่อเปิดทางให้เมเลโอนาเข้าไปถึงตัวมอริสให้ได้ซึ่งมอริสที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะนะครับบอกว่าพวกกระจอกน่ารำคาญทีนี้ก็ตายกันให้หมดซะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแสดงให้ดูถึงโล่ชีวิตของจริงนะและตอนนี้มอริสก็ได้เปิดกิมมัวแล้วก็ได้ใช้เวทมนต์ดินนะครับผมแล้วก็ทำการสร้างกองทัพขึ้นมาจากดินนะครับเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเองแต่ว่ากองทัพดินเนี่ยก็ถูกเมเลโอนาแผดเผาไปแต่ว่าพอไฟเผาดินเนี่ยดินมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรซึ่งมอริสก็ได้บอกเมเลโอนาไปนะครับว่าฉันเนี่ยก็เห็นด้วยกับเธอนะที่ยอมสละไอ้พวกพ้องกระจอกแบบนั้นไปเพื่อที่จะได้ต่อสู้ต่อแล้วเขาก็ได้คิดกับตัวเองว่าพามเรื่องจริยธรรมจนดูโง่แล้วก็ตายไปโดยที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างทางนั้นก็มาเป็นวัตถุดิบวิจัยของฉันเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงเวทมนต์ใหม่ชีวิตโง่ๆเนี่ยจะได้มีความหมายบ้างแต่ว่าถึงจะเอาพวกโง่มาปฏิปต่อกันสักแค่ไหนก็ไม่สามารถก้าวข้ามหลักการของโลกใบนี้ไปได้หรอกถึงกระนั้นแล้วฉันเนี่ยก็ยังพยายามต่อไปอย่างไม่ย่อท้อและผลลัพธ์นั้นก็คือฉันเนี่ยได้รับพลังจากพระเจ้าได้เวทมนต์ที่ใช้เรียนรู้ความสามารถของตัวเองได้แบบเต็มที่พลังที่ทำลายทุกสิ่งและพลังที่สร้างชีวิตวันเวลาแห่งความทุ่มเทของฉันเนี่ยมันไม่เสียเปล่าเลยจริงๆก็คือจะบอกประมาณว่าใช้วิธีแบบโลกมนุษย์วิทยาศาสตร์แบบปกติไปเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าเขาเคยเป็นหมอมาก่อนนะครับมันไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปได้มากกว่านี้แต่ในที่สุดเมื่อเขาได้เจอกับลูเซียสเนี่ยลูเซียสเหมือนเป็นพลังจากพระเจ้าทำให้เขาเก่งขึ้นสร้างชีวิตขึ้นมาได้นะครับผมจากเมื่อก่อนไม่สามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้แต่ว่าตอนนี้เขาสามารถสร้างชีวิตเหมือนกับเป็นพลังแห่งพระเจ้าอะไรประมาณนี้นั่นเองก็เลยพยายามจะชวนเมเลโอนาเนี่ยเข้ามาเป็นพวกแต่ว่าเมเลโอนาก็ไม่สนนะครับตอนนี้เมเลโอนาเนี่ยก็วิ่งกูเข้าไปพยายามจะต่อยมอริสให้ได้แต่ว่าก็มีโล่มนุษย์ดินของมอริสเนี่ยขวางทางไว้อยู่มอริสได้บอกเมเลโอนาว่านั่นน่ะคือขีดจำกัดของมนุษย์มาอยู่กับท่านลูเซียสแล้วก็ก้าวข้ามหลักการแล้วก็ไปสู่โลกอันสมบูรณ์แบบด้วยกันเถอะซึ่งเมเลโอนาเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่าขีดจำกัดงั้นเหรอแล้วก็ได้มี flashback เธอกลับไปในตอนเป็นวัยรุ่นนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็ได้คุยกับคนในสมาชิกหน่วยนะครับเธอได้ท้าทุกคนว่าเฮ้ยทุกคนอะมาต่อสู้กับฉันมาเป็นคู่ซ้อมให้ฉันหน่อยทุกคนเนี่ยต่างก็บอกว่าเออท่านเมเลโอนาเนี่ยอัจฉริยะแข็งแกร่งมากๆใครจะไปสู้ด้วยได้เมเลโอนาได้คิดกับตัวเองว่าไม่มีใครตามมาได้ เลยคิดว่าไม่ต้องมีใครตามมาก็ได้อยู่ที่นี่คงแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวแต่ว่าเธอก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้ายพื้นที่ที่มีพลังเวทแรงสูงจนมองเห็นกำแพงถึงขีดจำกัดของมนุษย์สู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่คนแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นไปเรื่อยๆจนขึ้นมาเกือบจะถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ว่าตัวฉันคนเดียวเนี่ยมาได้แค่นี้เองงั้นเหรอซึ่งเราก็จะเห็นภาพเมเลโอนาเนี่ยเหมือนพยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์นะครับผมแต่แบบอีกแค่ไม่กี่คืบก็คือแบบปลายนิ้วเท่านั้นก็จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้แล้วแต่เหมือนว่าตอนนี้เธอจะไปไม่ถึงจุดนั้นและตอนนี้เมเลโอนาเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของเหล่าสมาชิกหน่วยนะครับว่าช่วยฝึกซ้อมให้ด้วยครับท่านเมเลโอเลโอนายังใช้ไม่ได้มัวทำอะไรกันอยู่พวกแกฝึกมากกว่านี้ไม่ไหวหรอกอย่าดีกว่าไม่ครับพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ไหวก็จริงแต่ถึงอย่างนั้นขอให้พวกผมได้ไล่ตามความแข็งแกร่งของคุณด้วยเถอะครับและในตอนนั้นเองฟอร์เกเลียเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาข้างเมเลโอนานะครับแล้วก็ได้บอกกับเมเลโอนาว่าขอโทษที่ให้รอต้องนานนะท่านพี่ก็คือฟอร์เกเลียเนี่ยสู้กับพวกศัตรูของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้มาสมทบกับเมเลโอนาซึ่งเมเลโอนาเนี่ยก็ได้บอกกับฟอร์โกเลียนว่าเพราะว่าฉันน่ะอยู่นำหน้าขีดจำกัดเสมอและตอนนี้เมเลโอนาก็ได้เปิดกิมมัวขึ้นมาแล้วก็ได้มีแสงเปล่งประกายออกมาจากตัวเธอนะครับและจากนั้นเหล่าสมาชิกหน่วยของเธอที่ยอมตายเพื่อเธอไปเมื่อกี้ก็ได้มีไฟจุดติดขึ้นมาแล้วพวกเขาก็ได้ฟื้นคืนชีพและเมเลโอนาก็ได้บอกว่านี่คือเวทมนต์ไฟขั้นสุดยอดเอ็กเซลิติดเลโอมุตซึ่งตอนนี้คนที่ตายไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาจากพลังไฟของเมเลโอเลโอนาซึ่งมอริสที่เห็นแบบนั้นก็ทึ่งเลยครับว่ามันเป็นไปได้ไงเนี่ยฟื้นคืนชีพคนตายขนาดคนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมายังตกใจนะครับว่าพวกฉันน่าจะตายกันไปแล้วนี่พวกฉันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงเมเลโอนาเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่านึกว่าพวกแกเนี่ยจะตายได้สบายๆล่ะถึงแม้ว่าพวกแกจะตายไปแล้วเนี่ยก็จงมาเป็นกำลังให้ฉันแล้วก็ตามฉันมาเจ้าพวกโง่ซึ่งมาพูดแบบนั้นตอนนี้เหล่ากองทัพที่เมเลโอนาปลุกขึ้นมาจากพลังไฟของตัวเองก็ได้เข้าต่อสู้กับเหล่ากองทัพดินของมอริสซึ่งมอริสก็คิดว่ามันหมายความว่ายังไงวิญญาณของพวกมันคืนชีพงั้นเหรอเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ซึ่งเมเลโอนาก็พุ่งเข้าหามอริสนะครับแล้วก็ได้บอกกับมอริสว่าสิ่งที่แกปลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ก้อนดินธรรมดาเท่านั้นแหละมอริสก็เลยได้บอกว่าจะหน้าไหนๆเนี่ยแค่ฉันแยกส่วนมันก็จบสิ้นเรื่องแล้วแต่ทว่าพอมอริสใช้พลังในการแยกส่วนเมเลโอนาตอนนี้เขากลับไม่สามารถแยกส่วนได้เพราะว่าเขาไม่สามารถจับร่างกายเมเลโอนาได้นะครับมอริสสัมผัสได้ว่าตอนนี้เมเลโอนาไม่มีร่างกายร่างกายของเมเลโอนาได้เปลี่ยนมาเป็นมานาอย่างสมบูรณ์แบบมอริสเลยบอกว่าไฟแห่งการคืนชีพเหนือล้ำกว่าร่างกายงั้นเหรอนี่มันเกินขอบเขตไปแล้วคนธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะเข้าถึงพลังอะไรขั้นนี้ได้เมเลโอนาตอนนี้เนี่ยก็พุ่งเข้าหามอริสนะครับพร้อมกับบอกมอริสว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันยอมเสี่ยงชีวิตยอมตายเพื่อฉันเพื่อจะบอกกับฉันถึงรูปแบบวิญญาณของมนุษย์กับการคงอยู่ของมันและตอนนี้เมเลโอนาก็ได้โจมตีเข้าใส่มอริสไปแบบเต็มๆนะครับซึ่งมอริสเนี่ยก็บอกว่า อะไรกันฉันไม่สามารถฟื้นตัวทันงั้นเหรอ พวกแกมันก็แค่ไอ้พวกมนุษย์สมองกว้างฉันต่างหากที่ได้รับพลังจากพระเจ้า เมเลโอนาเลยด่ากลับไปว่าพระเจ้าบ้านแกนะสิ แกน่ะจะได้เป็นสิ่งหล่อหลอมของวิวัฒนาการมนุษย์เลยนะ เต็มใจใช่ไหมล่ะ และตอนนี้เมเลโอนาก็โจมตีกำจัดมอริสไปได้นั่นเอง แล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรียกได้ว่าเจเมเลโอนาเนี่ยคือ bug ของเรื่องของจริงนะครับผมคือเก่งขึ้นไปอีก คือมันก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปแล้วนะครับ อย่างที่มอริสบอกว่าเขาเคยค้นหาวิธีการชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วขึ้นมาใหม่ แต่ก็ไม่สามารถทำได้จนต้องไปพึ่งพลังจากลูเซียสนะครับ ซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์พลังของพระเจ้า เพราะมันสามารถสร้างชีวิตขึ้นมาได้ ซึ่งสาเหตุที่ลูเซียสสร้างชีวิตขึ้นมาได้ ก็เป็นเพราะว่าลูเซียสมีเวทมนต์วิญญาณ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเหมือนเป็นพระเจ้า แต่สำหรับเมเลโอนาที่มีเวทมนต์ไฟแต่กลับชุบชีวิตคนตายได้ ซึ่งคิดว่าไฟที่ชุบชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นไฟแบบฟีนิกซ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไฟที่ชุบชีวิตคนที่กลายเป็นศพแล้วให้กลับมาได้นั่นเอง แต่ก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดไฟดับแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยจะกลับไปตายหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบเออเหนือล้ำกว่าทุกๆตัวในเรื่องเลยนะสำหรับผมใครที่บอกว่ายูโน่เนี่ยเป็นลูกรักคนเขียนอย่างนู้นอย่างนี้ ผมว่าเจเมเลโอนาเนี่ยแหละคือของจริงนะครับ ลูกรักคนเขียนของจริงคือแกเก่งมากแทบทุกภาคต้องมีบทบาทเด่นๆของตัวเอง มีการก้าวข้ามขีดจำกัดขึ้นไปอีกตอนนี้ผมว่าเมเลโอนาเนี่ยเผลอๆไปต่อสู้กับลูเซียสเผลอๆจะชนะด้วยซ้ำซึ่งก็น่าจะเข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายของมังงะแบล็คโคลเวอร์แล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวละครก็เริ่มถูกจัดการไปแล้วแอสตากับยูโน่ก็เริ่มเข้าถึงตัวหลักของลูเซียสได้แล้ว ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งแบล็คโคลเวอร์ตอนหน้าเนี่ยครับจะมาในวันที่ เจ็ด สิงหาคมก็คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนใหม่ก็จะมาก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ